ที่นี่นี่เอง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเรานะครับโอมเพียงเปรี้ยงปร้างสว่างไสวใจกุศล
ครับ ครับผมทำไมมันชื่อยาวอย่างนั้นล่ะคุณ
เอาโอมเพียง
เปรี้ยงป้าง
โอมเพียงเปรี้ยงปร้างพอเลยนะฮะ
คือจริงๆแล้วรายการนี้อยากทำมาเพราะว่าเราสองคนค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องแบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์
พุทธศาสนาวิธีการทำบุญทำอะไรต่ออะไรแล้วก็ประวัติของพระพุทธรูปแต่ละองค์ศาสตร์ต่างๆตรงนี้ว่าจะช่วยเหลือท่านได้อย่างไร วันนี้ก็เลยมาบุกบ้านต้องจิต
ครับ
นะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นที่แรกในการเรียนรู้ที่ดีมาก
ผมขับเข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าข้างในจะเป็นแบบนี้
ข้างนอกมีสตาร์บัคมีอะไรต่ออะไรแต่ข้างในนี่ก็เป็นที่ที่สำหรับเอาไว้ทำบุญเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมี พระพุทธรูปจะมีองค์เทพต่างๆความเชื่อหลายๆอย่างที่เล่าฟังสนุกมาก
วันนี้ บอกเลย ว่าคุณหมอต้องจิตจะบอกเลยว่าองค์นี้ประวัติเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะวันนี้ขอแบบว่าเล็กๆน้อยๆสำหรับประเดิมวันแรก
ลองดูครับว่ามันช่วยอะไรเราได้บ้างหรือเปล่าแต่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ 3ตัวท้ายเนี่ย15
ฮะ ครับ ครับ
ใบได้
ไป
คุณหมอต้องจิตสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีฮะ
สวัสดีคร
สวัสั
บ
ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เปิดบ้านให้เราได้มาชมนะ
ดีด้วยนะฮะ
ครับ
ฮะสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงนี้
ครับผม ครับ
โอ้โหแต่ว่าเราพูดตรงๆนะครับตอนแรกผมไม่ได้คิดหรอกนะว่าจะมีองค์พระประธาน
ครับ
ครับผม
ครับผม
องค์ใหญ่ขนาดนี้
ครับ
นี่
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านต้องจิตอย่างเป็นทางการนะฮะ
นะครับผมนะฮะ
ครับผมจริงๆแล้วอยากถามว่าบ้านต้องจิตเนี่ยเขาทำอะไร
ครับผม
ทำอะไร
ผมยืนเดินเล่นปัดกวาดเช็ดถูเป็นทีมงานที่นี่ครับผม
ครับผมจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ฮะ
มีพระเยอะคือกิจกรรม
คืออย่างนี้ คือที่เนี่ยเป็นที่ที่ผมต้องขอบอกตรงๆนะฮะผมย้ำนะฮะผมได้ฟรีผมได้พื้นที่ฟรีโดยไม่คิดค่าเช่าด้วยโครงการเมโทรเวสต์ทาวน์เขาเห็นว่าผมเป็นคนชอบทำบุญ
ครับ
เอาแบบทำกิจกรรมทางศาสนา แล้วฝนมันก็ตกน้ำก็ท่วมห้องน้ำก็ไม่มี
ครับ อืม
เขาก็เลยบอกยกให้เพราะที่นี่มันมีห้องน้ำที่จอดรถเยอะแล้วผมก็เลยโอเคงั้นผมก็เลยทำเป็นกึ่งแกลเลอรี่กึ่งใช้กิจกรรมทางศาสนาส่งเงินไปทำบุญโรงเรียนนู่นนี่นั่น
ครับ ครับ
นะฮะ
หมดเลยใช่ไหม
หมดเลยหมดเลยฮะ
ได้มาเท่าไหร่ส่งทางนั้นหมด
ใช่ครับส่วนผมมีคนถามผมว่าแล้วผมเอาอะไรกินก็ค่าจัดรายการนะครับ
ใช่
ครับผม
ค่าดูดวงไงฮะ
ครับผม
ค่าดูฮวงจุ้ยผมไม่ให้ใครนะฮะแต่ถ้าเป็นไหว้พระวัตถุมงคลเงินทำบุญนะครับ
นี่ไงอยู่ได้
ไปทำบุญหมด
เปล่าอยู่ที่ผมเฮ้ยไม่ใช่ไปทำบุญหมด
ว้าย
ทำบุญหมดเลยแล้ว
ครับผม
ถ้าใครได้ดูพวกอินสตาแกรมนะ
นะฮะ
29 บาท 299 บาทสร้างกำแพงอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับผม โอ้ยนั่นแหละครับ
นะแต่อย่างน้อย ต้องมีการขอโทษ FC ของคุณหมอต้องจิตก่อน
ครับ
ครับ
อาจจะรู้เรื่องประเด็นไปหมดแล้วผมอาจจะต้องถามย้อนกันสักนิดนึง
ครับผมครับ
ครับ
เพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยนะครับที่อาจจะมาดูครั้งแรก
นั่งคุยกันไหมไหว้พระแล้วนั่งคุยกันตรงนี้
ไหว้พระ
วันนี้เราอยาก
เอาพี่ไหว้พี่ไหว้
จะมาดูพระที่แบบว่า
พี่ไหว้ก่อนเดี๋ยวผมอธิบายเดี๋ยวไหว้ก่อนเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนี่ระหว่างไหว้ผมอธิบายนะฮะว่าพระองค์เนี้ย
ครับผม โอเค
เราจะเรียกย่อๆว่าหลวงพ่อเพิ่มนะครับไว้แก้เคล็ดเกี่ยวกับเพิ่มพูนทั้งหลายนะฮะ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ชื่ออย่างเป็นทางการท่านนะฮะชื่ออย่างเป็นทางการ พระมหาวชิระมุนีตรีโลกนาถทั้งหลังเรา
อ่า ชื่ออะไรอีกขออีกที
พระมหาวชิระมุนีตรีโลกนาถผมต้องนั่งท่องเหมือนกัน นะฮะหรือเรียกว่าหลวงพ่อเพิ่ม
อ่า
โอเค
เพิ่มพูน เห็นมาอยู่ที่บ้านผมนี้เขาก็ตกใจว่าทำไมบ้านต้องจิตมีพระ
ครับ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่องค์จำลองแต่เป็นองค์ต้นแบบ
ครับ
นะฮะองค์จริงอยู่ที่เชียงรายอยู่ในวิหารที่ผมกำลังสร้างทำเป็นงานศิลปะที่วัดแม่ลอยไร่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
ครับ อืม
องค์จริงจะสูงมากกว่านี้อีกเท่านึง
เออ
นะครับเป็นองค์ที่ทำจากปูนเพชรบุรี
เออ
นะเดี๋ยวก็รอปิดทองนะฮะ
โอ้โห
ครับ
นะอยู่ในวิหาร
ใหญ่มาก
คือ
ใหญ่
ประวัติความเป็นมาคือเป็นพระ สมัยไหนหรืออะไรยังไงฮะ
สมัยเราเนี่ยแหละครับเป็นพระสร้างใหม่
ใหม่เอี่ยมเลยเหรอ
แต่ ใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ยคือตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำวัดนี้
ครับ
แล้วทางวัดได้ทำมาก่อน
อืม
แล้วองค์เนี้ยทางวัดบอกว่าคนที่ตั้งชื่อเนี่ยหรือพระที่ตั้งชื่อให้ว่าพระมหาวชิรมุนีตรีโลกนาถนี่ก็คือ
ครับ
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่แล้วเนี่ยเป็นผู้ประทานชื่อให้แต่ชาวบ้านก็มานั่งท่องเรียกยากจัง
ครับ อืม อืม
ก็เลยอ่ะหลวงพ่อเพิ่มท่านก็บอกงั้นเรียกว่าหลวงพ่อเพิ่มแล้วกัน
อืม
คนที่มากราบไหว้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์เป็นชาวไร่ชาวนาจะได้มีผลผลิตทางการเกษตรดี
ครับ อืม
วัดมันอยู่บ้านนอกก็คิดอย่างนั้น
เพิ่ม
ครับ
ชาวบ้านเขาต้องการเลยใช่ไหมก็หลวงพ่อเพิ่ม
เพิ่ม ครับผม หลวงพ่อเพิ่ม
หลวงพ่อเพิ่มเนี่ย
ครับ
เขามีความเชื่อ
ครับ
ว่ามาขออะไรได้บ้างไหม
ก็มีฮะส่วนใหญ่แต่ผมจะไล่ไปขอที่วัด <laughs> ขอ
สมมติไปขอที่วัด
เออ
ที่วัดแล้วส่วนใหญ่ก็มีประสบการณ์
ที่
เออ
คนก็
นี่ก็มีขอเยอะแยะเลยนี่
มีฮะมี
เดี๋ยวจะพาไปดูกัน
ผมมีไว้ให้แก้เคล็ดนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกให้ว่าขออะไรยังไงเพราะว่าที่นี่ก็จะมีพระหลายยุคหลายแบบที่เราไม่ได้ให้บูชานะบางคนนึกว่าผมขายพระเอาไว้ให้คุณกราบไหว้ให้แก้เคล็ดแล้วก็กลับบ้านไปแล้วมาทำบุญกันขำๆพอแล้ว
อืม อ่า อ่า อืมอืม
คือคุณกำลังบอกว่า
นะครับ
องค์พระต่างๆองค์เทพต่างๆที่คุณได้มา
ครับผมทำบุญได้
อืม
คุณทำบุญแล้วก็ทางวัดเนี่ย
มา
ให้
ก็ให้
ใช่ให้เป็นที่ระลึก
อ๋
นะฮะให้เป็นที่
อืม
อ
ระลึกบางอันพระก็ยัดเยียดให้เพราะว่าโยมไม่เอาไงประมาณว่าบางคนบ้านสมมติอยู่คอนโดเงี้ยจะเอาองค์เท่านี้ไปอยู่ยังไงอะ
อ่า ครับ ไม่น่าได้นะ
ครับนั่นสิครับ
คอนโดต้องใหญ่มากอ่ะ
ครับ
ครับ
นี่คือเพนท์เฮาส์เลยอ่ะ
อืม
เอาเงี้ย
ต้องอยู่อย่างนั้น
ให้พี่หอยไปไว้บ้าน
คงไม่ได้
นั่นน่ะสิใครจะเอานะ
เออ คงจะอยู่ที่นี่นี่คือต้นแบบเลย
นี่องค์ต้นแบบครับ
ครับ
นะฮะ
หลวงพ่อ
สวยงาม
องค์ต้นแบบหลวงพ่อเพิ่ม
เพิ่มขออะไรได้บ้าง
ก็จริงๆได้ทุกเรื่อง
เงินทอง
ขออะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันไม่เบียดเบียนใครนะอันนี้นี่ผมอ้างอิงคำพูดพระนะ
ครับ
ท่านก็ผมก็ถามท่านเหมือนกันนะหลวงพ่อถ้าขออะไรได้บอกขออะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนชาวบ้านชาวช่องไม่ใช่พี่หอยไปบอกขอให้มีเมีย4
อืม
คนอย่างนี้ไม่ได้
อืม
นะครับอย่าเอาสันดานนี้มาใช้ที่นี่อย่าเอาสันดานนี้มาใช้ที่นี่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับผม
นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะมีแก่นของความรู้
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งดีๆที่สะท้อนออกไป
ครับ นะฮะ
มา
เนี่ยตัดตอนก่อนเลย
ครับ
ให้เพื่ออำแท้ๆเลย ครับผมแต่สวยงามเข้ามาแล้วดูสวยงามใหญ่แล้วจะไว้ที่นี่ตลอดหรือว่าจะ
ครับผม ครับ อันนี้ไว้ที่นี่ตลอด
อัญเชิญ ครับ
นะเพราะว่าองค์จริงอยู่ที่วัดแล้วเรียบร้อยนะองค์จริงก็ประดิษฐานที่วัดถ้าเกิดว่าใครเป็นพี่น้องชาวภาคเหนือหรือว่าจะไปเที่ยวไปทางภูชีฟ้าแวะไปที่วัดนี้ได้
อืม ครับ
ยังบูรณะไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ก็แวะไปไหว้แล้วค่อยขึ้นภูชีฟ้าหรือไปไหว้ ไปหาอาจารย์วอก่อนก็ได้เพราะไปทางเดียวกันพอจากอาจารย์วอแล้วจะไปภูต่อก็มาแวะ
อืม อ่า ครับ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนต่อ
นี่คือศิลปะล้านนาป่ะเกี่ยวไหม
ใช่ครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทรงจักรพรรดิทรงเครื่องจักรพรรดินะครับก็จะมีทรงเครื่องต่างๆนานาซึ่ง
อืม ครับ
จะบอกว่าเป็นศิลปะที่ได้รับความนิยมในยุคนี้ก็ได้เพราะว่าถ้ายุคก่อนๆนะครับก็จะเห็นว่ามียุคสุโขทัย
อ่า ครับ
ผมไม่พูดถึงยุคเก่านะมันเก่าไป
อ่า
ยุคอยุธยาหน้าก็จะดูๆหน่อยเพราะตอนนั้นช่างก็คงทำไปลบไปพระก็จะหน้าดูๆหน่อยแต่
อ่า ครับ
ใช่ใช่แล้วแต่อารมณ์ของช่างเลยนะ
ช่างด้วยแต่ว่าสมัยสุโขทัยเนี่ยตอนเราเรียนมาพระจะหน้ายิ้มๆเพราะว่าอะไรโอ้ไม่มีสงครามนั่งทำไปเนียนๆยุคต้นรัตนโกสินทร์
อืม อ่า อ่า โอ้นี่มัน
นี่คือองค์เดียวกันกับที่เราทำที่วัดวังไฟไหม้นะ
ครับที่ไหนครับ
เหรอ
ทรงที่จังหวัด
ทรงจักรพรรดิ
ที่จังหวัดสุโขทัยอ่ะ
อ๋อที่วัดบางไฟไหม้เราเคยไป
ครับ
ที่วังไฟไหม้ก็คือทรงเนี้ยทรงจักรพรรดิเนี่ย
สร้างพระเหมือนกัน
ใช่ครับจริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมอันนี้เป็นศิลป์เหนือมาอยู่อีสานอยู่ที่ภาคกลางได้ไงมันเป็นความนิยมนะครับ
ครับ
มันสวยงามฉะนั้น
อืม
ก็ทำได้ไม่ได้ผิดไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรก็คือก็ดีเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมมองในแง่นี้ดีกว่านะครับ
อืม ครับ
หลายๆท่านอาจจะได้รับพระมาเยอะ
นะ ครับ
อ่า
เห็นวิธีการจัดวางจะแยกชัดเจน
ครับ
ครับผมแยกครับแยก
แยกชัดเจนก็คือนี่คือองค์
พระก็
พระพุทธเจ้า
ใช่ครับ
องค์พระพุทธรูปต่างๆ
ครับ
อืม
แล้วก็จะมี เทพ
นะ
แล้วก็จะแยกไปแล้วก็จะมีเกจิอาจารย์
ฤาษี
อ่า
ฤาษีคือทุกอย่างถูกแยก
ถูกแยกครับแยกครับ
เพื่อไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปตั้งอยู่ที่บ้านเนี่ย
อ่า
ครับ
แล้ววางความสูงความต่ำไม่เท่ากันเนี่ย
ครับ
ไม่ดีใช่ไหม
คือจริงๆส่วนจริงๆพระแต่ละรูปที่ผ่านการเทวาภิเษกพุทธาภิเษก
ครับ
ล้วนแต่มีพลังงาน
อืม
ดีกับดีอยู่ด้วยกันมากไปก็ดีเกินไป
ครับ
หรือจัดไม่ดีคนอย่างเราเวลานั่งก็จะอึดอัดเฮ้ยมันไม่สบายตัวทำไมดูแล้วมันปวดหัว
อืม อืม
ทำไมอย่างนั้นมันก็มีผล
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จัดให้มัน balance พลังงานเหมือนกับทุกอย่างมัน
อื ม
balance มันก็จะสบายตัวเรามากกว่านะฮะ
ครับ
ประมาณนั้น
นี่ดูสิ
องค์ต่อไป
นะฮะ
อยากให้ดูองค์ไหนองค์ไหนก็ได้
ดีเอางี้ไปเอาของที่วัดก่อนพระอุปคุตพระอุปคุตเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภชัดเจนมีประวัติ
ไปดูตรงองค์เลยดีกว่า
โอเคครับ
ไป
พระอุปคุตครับ เดี๋ยวทรงผมมัน เลอะนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ เออ เออคุณลี่ฮะ
อะไร
ครับ
มาทำรายการพระเจ้านะครับผม
ทรงผมมันไม่เข้า
อันน
ขออนุญาตด้วยครับผมมีหวีด้วยนะฮะ
ี้
มีหวีกล้วยเป็นหวีพระอุปคุตครับ
ครับแต่
เราจะได้มีความเข้าใจหลายๆท่านเนี่ยก็จะบูชา
นี่คือพระอุปคุต พระอุปคุตซึ่ง อันนี้ก็เอามาจากวัดเหมือนกันแต่อันนี้คือของจริงของวัดนะฮะองค์จำลององค์จริงอยู่นี่ตอนนี้ที่วัดไม่มีองค์จริงเพราะถามว่าทำไมเพราะว่าตอนนี้ด้วยศิลป์พระอุปคุตเนี่ยสวยอยู่แล้วแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยออกแบบพุทธศิลป์ให้ท่านเนี่ยประทับอยู่บนพญานาค
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ขี่เต่ามังกรใต้น้ำด้วยผมเนี่ยนี่เป็นศิลป์ที่ผม
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นองค์นี้จะต้องไปขี่พญานาคและขี่เต่ามังกรพระอุปคุตบอกประวัติก่อนว่าท่านเป็นพระที่อยู่ใต้สะดือทะเลเป็นพระอรหันต์
ครับ ครับ อืมฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงจำศีลอยู่ใต้สะดือทะเลและมีประวัติว่าท่านจะขึ้นมารับบาตรทุกวันพุธที่ตรงกับพุธ15
ครับ
ค่ำ
อืม
15 ค่ำ ปกติไม่ได้ต้องตรงกับวันพุธด้วย
ต้องพุทธแต่ถ้าไม่ตรงสองอันไม่ได้
นะฮะไม่ได้ คนเหนือจึงเรียกว่าเปงพุธเปงพุธก็คือเปงก็คือพระจันทร์เต็มนะฮะพุธพุธก็คือพุธ
ครับ อืม
นะฮะเปงพุธก็มีจะเห็นว่าคนเหนือในเปงพุธจะมีเฮ้ยทำไมเที่ยงคืนพระเดินออกมาให้ขวักไขว่
ครับ
แล้วก็รับบาตรเป็นประเพณีเพราะความเชื่อกันว่าท่านเนี่ยขึ้นมาจากสะดือทะเลแล้วก็จำแรงเป็นเนนแล้วปรากฏว่าชาวบ้านมีชาวบ้านอยู่คู่หนึ่งแบบอยู่ในป่าแล้วแล้งแค้นเหลือเกิน
อืม อืม ครับ
ท่านก็ ให้เนนไปเถอะเนนคงจะไม่มีตั้งแต่ใส่บาตรเนนองค์นั้นไปโอ้โห
เป็นไง
ดีพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างดีแบบกลายเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต
ครับ
นะครับก็เลยมีความเชื่อว่าท่านจะขึ้นมารับบาตรพุธ15 ค่ำ
อืม
ภายหลังก็เลยกลายเป็นประเพณีทางเหนือแต่น่าเสียดายว่าปัจจุบันนี้ประเพณีที่ทางเหนือเลยนะถูกลบเลือนออกไปนิดนึงพอดีว่าตัวกับผมเองเนี่ยก็เป็นคนเหนือเนอะก็เลยสืบสานประเพณีนี้เพราะว่าคนกรุงเทพอยากทำต้องไปถึงเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางซึ่งอยู่ที่ทำน้อย
ครับ อืม ครับ ครับ
นะฮะถ้าไม่ใช่วัดตรงอย่างเช่นวัดพระบุคคุตที่เชียงใหม่ก็ไม่ทำ
ครับ
อืม
ผมก็เลยจัดที่นี่แล้วก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เวลามีจัดเนี่ยคนเยอะขึ้นทุกปี
อื
และ
ม
โอเค
อันนี้เป็นการแก้เคล็ดธรรมชาติปกติเวลาบอกคณาจารย์บอกไปแก้เคล็ดสิต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คือปีหนึ่งอาจจะมีแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้งหรือ3ครั้งแล้วแต่ปฏิทินนั้น
ครับ ครับ อืม
งั้นคุณมาตักบาตรแค่เอาใส่บาตรพระบุคคุตซื้ออะไรก็ได้กระดาษอาหารข้าวสารอาหารแห้งใส่บาตรแค่นั้นถือเป็นการแก้เคล็ดเรียบร้อย
อืม
ในระหว่างนั้นก็จะมีสวดสืบชะตาให้ด้วย
อืม
นู่นทำแบบเหนือนะ
ครับ
นะ
ผมมีองค์พระอุปคุตอยู่ที่บ้านแล้ว
ครับ
ครับ
คุณแม่ผมบอกว่าจะต้องแช่น้ำ
ต้องแช่ไหม
ต้องมีน้ำอยู่ข้างล่างแล้วองค์ท่านตั้งอยู่
คนโบราณถือว่าพระอุปคุตมาจากสะดือทะเลจึงแช่น้ำเหมือนกับว่า เข้าอ่างบัวลอยน้ำแล้วศีลบางศีลก็จะมีใบบัวมีอะไรอยู่นะฮะ
มีน้ำล้อม
นี่ไงใบบัวใบบัว
นะฮะ ก็เป็นวิธีการบูชาที่ถูกต้อง
ครับ
แบบโบราณแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าท่านก็คงอยู่ในน้ำเบื่อแล้วก็ขึ้นมาข้างบนบ้าง
ขึ้นมาข้างบนบ้าง
เดี๋ยวจะได้ไม่เปียกตลอด
ท่านไม่ได้เปียกทั้งตัวนะ
ครับ
แต่ท่านอาจเปื่อยได้นิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นก็ขึ้นมาบ้างได้เพราะตรงนี้มันมีลายน้ำมีอะไรบอกอยู่แล้ว
ใช่ครับ นะฮะ ก็ สักพักก็เขียวขึ้นมา
ครับ ครับคือจริงๆแล้วก็นี่ของผมมีแต่ไม่มีใบบัว
ตะคงตะไคร่
ครับ
ปิดศีรษะ
แล้วแต่พุทธศิลป์ของแล้วแต่ละที่ฮะ
อ๋อนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ศีลของพุทธศิลป์ของแต่ละท่าน
ใช่เพราะว่า ในความเชื่อจริงๆเดิมท่านอยู่สะดือทะเลทะเลไม่มีใบบัวนะฮะมันจะมีอย่างอื่นมากกว่า
ครับ
ไอ้ที่เชียงรายเนี่ย ตอนที่มีงานใหญ่เนี่ยแห่ท่านขึ้นมาจากแม่น้ำกกแล้วก็ค่อยจัดงานตอนเที่ยงคืน
ครับ
ที่นี่ผมก็ไปแห่จากข้างในมีสระน้ำเหมือนกันก็ทำถูกต้องนะฮะ
ครับ แล้วทำไมต้องมียืนคู่เกี่ยวไหมหรือว่า
อันนี้เกี่ยว
เปล่าผมจัดให้สวยๆ
ครับ
ไม่รู้จะวางท่านไว้ตรงไหน
ไม่เกี่ยวกัน
แต่ว่าหลายๆคนก็มีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ ครับหนึ่งเทพผู้คุมทิศครับ
ท้าวเวสสุวรรณ ขอเงินขอทองก็ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นี่ไง
เหรอ
นะฮะท้าวเวสก็คือ
ยักษ์เหรอ
ท้าวเวสจริงๆเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่าจักรวาลเดียวกันนะท้าวเวสก็คือไฉเสียงเอี้ยะ
เอางี้ แยกนิดนึงผมไม่รู้
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณ แล้วบางคนก็บอกว่ามียักษ์
ฮะ
อ่ะแตกต่างกัน
จริงๆท้าวเวสเนี่ยมีสองหน้าเท่าที่ผม ทราบ
ครับ
ครับ
มีหน้าเทวดาด้วยแล้วก็หน้ายักษ์ด้วยนะฮะท้าวเวสหน้าเทวดาเนี่ยถ้าผมหาเจอผมจะให้ดูนะครับท่านเป็นถ้าเป็นคนจีนเรียกว่าไฉเสียงเอี้ยะเป็นเทพผู้คุมทิศแล้วก็เกี่ยวกับโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง
ครับ
เฮ้ยมันมีความพุทธศาสนาแล้วก็ของ
ของจีนด้วย
จีนทุกอย่างมัน
จริงๆส่วนตัวผมเชื่อว่าจักรวาลเดียวกันแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครเห็นอย่างเช่น สมมุติเราเห็นครุฑเราก็เรียกว่าครุฑแต่ว่าไปอยู่ที่เมืองอังกฤษเฮ้ยการูด้าอย่างนี้ก็พูดได้ว่าอาจจะแล้วแต่หน้าตาอะไรเงี้ยออกไปมันก็พูดแล้วแต่
ก็มีความเชื่อ
ครับ
ครับ
ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน
ครับผมใกล้เคียงใกล้เคียง
นะฮะ
ครับ
นะครับท้าวเวสสุวรรณนี่ขอเงินขอทองได้เหมือนกัน
ฮะ ขอได้ผมก็เลยจัดหมวดให้อยู่ใน ซุ้มเกี่ยวกับพวกโชคลาภเงินทองไงฮะ
นี่แปลกมากเดิน
ครับ
ครับ
เข้ามาปุ๊บนี่ผมตรงมาตรงนี้ก่อนเลย
ครับผม
แล้วหยอดก่อนเลย
หยอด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 
ครับ
ทำบุญก่อนเลย
เอาเงินล่วงเห็นไหมเนี่ยเงินล่วงแล้วเนี่ย
อย่าไปเงินล่วงสิ
เหรียญ10 ด้วยเท่ากับ10ฮะ
1 0
อ้าว เอานะ
2
โอ้โหต้องท็อปผมหยิบได้แค่เหรียญ10อันนี้ต้องแบงค์20 ต้องเหนือกว่าต้องเหนือกว่า
20 ครับ เกทับกันทำไมเนี่ย
เพราะว่าความสูงของคุณสูงกว่าผมแล้ว
นะฮะ
อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างอื่นก็ให้ผมสูงกว่าคุณนิดนึง
อย่าพันเยอะขนาดนั้นเลยเดี๋ยวมันจะหยอดเข้ารูไม่ได้ โอ้โหพัน
สาธ
อ่ะองค์นี้
ุ
ครับไม่ลงอีก
ได้ความรู้แล้ว
ต่อไป
ครับผม
หั่นตะไคร้ ปั่นตะไคร้ปาตะไคร้
Subscribe ไม่ใช่ อย่าลืมติดตาม
Saranair Channel นะฮะกด Subscribe ได้เลยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับ